ค่ะก็ขอกราบสวัสดีนะคะพี่น้องหัวใจสีแดงทุกท่านค่ะ ดิฉันที่บางท่านบางคนนอกจากก็คงจะเคยเห็นหน้าบ้างนะคะก็เคยขึ้นเวทีตั้งแต่นครสวรรค์เดินทางตั้งแต่วันที่ 12 มีนา นะคะโอ้ยโดนเยอะ ภาพนี้ต้องจารึกทั้งจังหวัดค่ะจะมีภาพโปรเจคเตอร์ที่บ้านจะโชว์ให้ลูกๆหลานๆครั้งหนึ่งในชีวิตคุณยายคุณแม่เนี่ย เอารถไปแลกกระสุนปืนของทหารมาในวันที่ 10นะคะที่สี่แยกคอกวัวคันพะเยา53บใบไม้ชอชิง7838คันนี้แหละค่ะนี่แหละค่ะที่ เฉียดตาย เกือบโดนกระเด้งออกเหมือนกันรูนี้เฉียดหูอื้อจนปัจจุบันนี้แหละค่ะนี่แหละเรามาเรียกร้องประชาธิปไตยดูทหารเขาทำสิคะ เนี่ยรูปภาพของวันที่ 10ที่โดนร่วมกับพี่น้องเสื้อแดง แล้วก็วันที่ 19 พฤษภายังจำติดตาวิ่งเข้าวัดปทุมวนารามพร้อมกับเพื่อนอีก7คนของจังหวัดพะเยาที่หนีตายกันเป็นห่วงกันนะคะชีวิตแต่ละชีวิตเรามาเรียกร้องประชาธิปไตยทำไมทหารหรือรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่เด็กๆที่บ้านพะเยานะคะเขาจำได้บอกไอเนี่ยขอโทษทีนะคะไม่ใช่คำหยาบไอตัวเหี้ยนี่เหรอแม่ที่ยิงแม่ ไม่ได้ยิงแต่แม่นะลูกไอตัวเหี้ยตัวเนี้ยเจอที่ไหนกระแทกหน้าตัวต่อตัวด่าบนเวทีก็ด่า เนี่ยมาจากพะเยานะชีวิตประชาชนนะคนลากย่าไม่เคยสัมผัสว่าคนศาสนาพุทธคนไทยอ่ะที่นับถือศาสนาพุทธอยู่ทำไมถึงรุนแรงกันขนาดนี้ มาด้วยมือเปล่าๆอ่ะทำไมต้องเอากระสุนปืนฝาก ใช่ไหมคะญาติพี่น้องที่ล้มตายด้วยกันวันนั้นทั้งวัน กินข้าวไม่ได้ ทุกวันนี้ที่บ้านค่ะเชิญดูได้เลย จะประกาศตัวเป็นหมู่บ้านเสื้อแดง ขึ้นอำเภอก็ช่างขึ้นจังหวัดก็ช่างถ้าไปถามจังหวัดพะเยาถามว่ารู้จักแม่หลวงนงเยาไหม ใช่ไหมคะคนนี้แหละค่ะที่นำขบวนออกจากจังหวัดพะเยาในวันที่ 12 มีนา จนถึงวันที่ 20 เขามารับออกที่ ตำรวจแห่งชาติใช่ไหมคะสสเขามารับนึกว่าตายแล้วชีวิตนี้คงไม่รอดก็ไม่เป็นไร แลกเอาประชาธิปไตยให้กับลูกๆหลานๆเกิดมาทั้งทีตายตายให้มีศักดิ์ศรีและอย่าเสียชาติเกิด ไปไหนไม่กลัวค่ะนั่งรถจากจังหวัดพะเยา แดงอยู่ตลอด และก็ขอบคุณตำรวจทุกด่านนะคะพอเห็นเสื้อแดงคันอื่นก็ตรวจหมดเลย แต่รถคันนี้เขาไม่ตรวจหรอกค่ะเพราะอะไรรถก็แดงคนก็ยังใส่เสื้อแดง เลือดก็ยังแดงเพราะเขารู้จักแล้วว่า เขา มาเรียกร้องประชาธิปไตยและประกาศให้ทางจังหวัดรู้ นะคะเมื่อก่อนเขาไม่รู้หรอกชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าเสื้อแดงเป็นยังไงไอ้เสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองอย่างโน้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขามีจานมีสื่อมีภาพไปแสดงเขาเห็นเดี๋ยวนี้จังหวัดพะเยา 99% เสื้อแดงเกือบทุกจังหวัดแล้วค่ะ นี่ค่ะเป็นต้นแบบของตำบลสันโค้งเริ่ม6หมู่บ้าน ไปก่อตั้ง ที่ตำบลสันโค้งแล้วก็นำร่องก่อนโดยนำทีมจากแม่หลวงนงเยาขึ้นไปอำเภอบอกว่า อันนี้ของประชาชนท่านอย่าได้ก่อกวนท่านฝ่ายปกครองท่านเสื้อเหลืองทั้งหลายเราก็คนไทยเหมือนกัน อย่าคิดกระทำกันเรามาร่วมมือร่วมแรงกันต่อต้านเผด็จการดีกว่าเอาเสียงประชาชนเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะเมื่อก่อนอ่ะคนจนๆรากหญ้าอย่างจังหวัดพะเยาอ่ะไอ้คนทำไร่ทำนาเขาไม่รู้หรอกว่าเรามาทำอะไรกันเดี๋ยวนี้คนจังหวัดพะเยาหูตาสว่างแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ยิน ทางเขาประกาศบอกว่ามีศูนย์เยียวยา ก็มาพอดีก็โดนเหมือนกัน โดนทหารตีตรงท้ายทอยเนี่ยดียังเอาชีวิตรอด <laughs> วิ่งรถเลิศไม่เอาแล้วก็ปล่อยให้มันยิงกระจุยไปเลยมาเอาทีหลัง เสร็จจากงานวันที่19ถึง20ก็ยังไม่ได้รับรถ เพราะตอนนั้นเรายังไม่มีการเลือกตั้งใช่ไหมคะหาเงินซ่อมเองทำเองทุกอย่าง ทั้งหมดทั้งคันหมดอยู่ 90,000 กว่าบาทซ่อมรถคันที่โดนยิงนี่นะคะ เกือบตายมากับแฟน แฟนก็วิ่งไปคนละทิศคนละทางชีวิตนี้จะไม่ลืมเลยว่า ประชาธิปัตย์ทำอย่างนี้กับประชาชนใช่ไหมคะ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานว่าถ้าประชาวิปัตย์มาขอเสียงเมื่อไหร่อย่าไปกามัน เพราะมันคนเป็นคนสั่งฆ่าประชาชน เจ้าขอแนะนำตัวเป็นภาษากำเมืองนะเจ้าข้าเจ้าแม่หลวงนงเยาชัยสารเจ้าอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาในนามแดงพะเยา53ค่ะ